ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ 4 ธันวาคม 2568 สส.ชัยดาไทยเศรษฐ์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และสส.อุทัยธานี เป็นประธานเปิดงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่อำเภอลาดยาว ประจำปี 2568 หรือ 75 ปีงานงิ้วลาดยาว ณ โรงเรียนอนุบาลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีสส.ประสาทตันประเสริฐ นายชุมพิษเดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวสุวัชรีศรีกัมพี นายอำเภอลาดยาว หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวลาดยาวและใกล้เคียงเข้าร่วมในพิธีเปิด อำเภอลาดยาวมีประชากรทั้งไทยดั้งเดิม และคนไทยเชื้อสายจีน ที่ทำการค้าขายมานานหลายชั่วอายุคน จนก่อให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลาย โดยเฉพาะวัฒนธรรมที่ยังคงเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอลาดยาว ซึ่งศาลเจ้าตั้งอยู่ใจกลางตลาดลาดยาว ด้วยความเคารพความศรัทธา ที่เจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาวได้ปกปักคุ้มครองชาวอำเภอลาดยาว ให้พ้นภัยพิบัติต่างๆ ทำให้ค้าขายกิจการรุ่งเรือง จึงทำให้เกิดงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาวขึ้นมาจนถึง 75 ปี งานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาวประจำปี 2568 หรือ 75 ปีงานงิ้วลาดยาว มีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ อาทิ การแสดงของคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาว การแสดงเองกอพระบูเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาว โดยนักแสดงจะเป็นลูกหลานของชาวอำเภอลาดยาว ที่ร่วมใจกันทำกิจกรรมดังกล่าวให้ออกมาอย่างสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้ชมงานหัตถกรรมสินค้าโอท็อปของนครสวรรค์ ทั้งนี้การจัดงานประเพณีเจ้าพ่อเจ้าแม่ลาดยาว ประจำปี 2568 จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 ธันวาคม 2568 เพื่อให้ประชาชนได้สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมสืบต่อไป